สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการฝึกท่า standlle planche นะครับแบบ step ที่หนึ่งจนถึง step สุดท้ายนะครับว่าเราควรที่จะฝึกยังไงเพื่อจะให้การทำ standlle planche เนี่ยเป็นในรูปแบบที่สวยงามนะครับเรามาเริ่มฝึกกันตั้งแต่ step ที่หนึ่งเลยนะครับโดยการฝึกท่า standlle planche นะครับเราจะแบ่งออก เป็นด้วยกันทั้งหมดสามท่าหลักๆนะครับ ท่าที่หนึ่งคือการทำ touch planche ท่าที่สองก็คือการทำ advanced touch planche step ที่สามก็คือการทำ standlle planche ในระดับเลเวลต่างๆนะครับ มาเริ่มกันตั้งแต่ท่าที่หนึ่งในการทำ touch planche ก่อนนะครับ touch planche step ที่หนึ่ง touch planche step ที่สอง touch planche step ที่สาม touch planche step ที่สี่ ต่อไปนะครับเป็น Advanced Touch Planche Step ที่หนึ่ง Advanced Touch Planche Step ที่สอง Advanced Touch Planche Step ที่สาม Standlle Planche Step ที่หนึ่ง Standlle Planche Step ที่สอง Standlle Planche Step ที่สาม ทั้งหมดนี้ก็คือเป็น step พื้นฐานของการฝึกท่า standlle planche ในระดับเลเวลต่างๆ Touch Planche Advanced Standard นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝึกนะครับที่จะไต่ไปในระดับ standlle planche ที่ขาตรงผมจะไม่สอนวิธีการฝึก Touch Planche Advanced หรือ Standard แต่ผมจะมาขึ้นพื้นฐานของการฝึกท่านะครับพื้นฐานที่จะทำให้เราไป standlle planche ได้สวยงามมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยท่าพื้นฐานท่าที่หนึ่งคือการฝึกแกนกลางลำตัวของเราให้แข็งแรงนะครับ วิธีการทำ นอนนอนลงนะครับไอ้ขาไอ้ขาของเราชี้ลงไป ตอนที่นอนลงไปนะครับให้หลังของเราติด กับพื้นนะครับอย่าให้หลังของเราเอ็นอย่างนี้ ให้ติดอย่างนี้นะครับอย่าให้ แบบนี้นะครับไม่ใช่ให้หลังเอ็นติดอย่างนี้ จากนั้น นี่คือท่าที่หนึ่งต่อไปท่าที่สอง ไปการฝึกแกนกลางลำตัวนะครับท่าที่สาม มีการทำ ทำเหมือนท่า planche ธรรมดานะครับ ตั้งไป จากนั้นลีน แบบนี้ผิดนะครับ ต้องกดสะโพกไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเล่นหลังนะครับหรือเล่นขาของเรานะครับเราจะมีการทำนะครับในพื้นที่ต่างระดับออกไปยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับยิ่งดีในการฝึกง่ายๆเลย ให้เราเอาสะดือของเรานะครับ ติด ไว้ประมาณนี้ครับหรือให้เลยสะดือไปนะครับสำหรับคนที่ทำไม่ไหว ถ้าคนไหนที่แข็งแรงแล้วเนี่ยก็ให้เอาสะดือของเราเนี่ย ให้ประมาณให้เขาเรียกว่าให้ประมาณให้ขอบตรงเนี้ย ลงต่ำไปอยู่ใน ระหว่างของท้องน้อยให้เยอะมากที่สุดนะครับเดี๋ยวดู ตั้งลงไปอย่างนี้ เอามือจับไว้ กดขา บีบออก กดขา บีบออก กดขา บีบออก นะครับ นี่คือ step ที่ห้านะครับต่อไป step ที่หกเหมือนเดิมครับแต่ press จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน เกร็งไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ step สุดท้ายในการฝึกนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มีการฝึก calisthenics เนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานในการทำท่า touch planche advanced touch planche ได้อย่างแน่นอน โดย step สุดท้ายที่จะทำให้เราทำ straddle planche ได้สวยยิ่งขึ้นคือการทำท่า touch planche แล้วก็ push up แล้วก็ press นะครับ ฟังให้ดีนะครับ touch planche push up แล้วก็ press นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู จับ ให้มั่น touch planche push up press push up press เดี๋ยวดูใหม่นะครับ touch planche push up press นะครับหลักการฝึกง่ายๆก็มีแค่นี้นะครับเราไม่ต้องไปรีบขึ้นท่าเยอะเราฝึกแค่พื้นฐานการทำท่าต่างๆนะครับและ เราก็ไต่ระดับพื้นฐานของเลเวลนะครับ Touch Planche เลเวลหนึ่ง Advanced Touch Planche เลเวลหนึ่ง Straddle Planche เลเวลหนึ่งต่อไปก็เป็น Advanced Touch Planche ต่อไปก็เป็น Touch Planche เลเวลสอง Advanced เลเวลสอง Straddle Planche เลเวลสองประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราฝึกแล้วก็เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ฟอร์มรูปแบบการฝึกของเราที่สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคนไหนนะครับที่ไม่กดกระดิ่งหรือไม่ได้กดติดตามช่องผมก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ